สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ File Not Found Podcast วันนี้คุณอยู่กับผมแฮมทัชพลเช่นเคยนะครับ เรียกว่าเตรียมเขาดาวเข้าสู่ episode ที่ หนึ่งร้อย ขึ้นทุกวัน ขอยินดีต้อนรับมากๆนะครับ พิธีกรสองหนุ่มหล่อจาก
เขาหันไปหาน้องชายที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงด้วยความหวาดกลัวก่อนจะตัดสินใจใช้อาวุธยิงใส่น้องรวมกันกว่าสิบนัดครับแล้วยังใช้มีดเนี่ยฟันไปที่ร่างของน้องซ้ำๆนะ
อืม
เหมือนคนขาดสติ
พวกเขากลับต้องมาเจอเหตุการณ์ฆาตกรรม ตำรวจได้มาพบกับร่างที่ถูกชำแหละของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีการห่อไว้ด้วยผ้าปูที่นอนที่กำลังมีไฟลุกไหม้ค่ะ